ในวันที่ 3 กันยายนที่จะถึงนี้ ก็จะมีการอัปเดตแคมเปญนะครับ เป็นแคมเปญฉลองก่อนเนื้อเรื่องจบ R2 ก็จะมีการล็อกอินโบนัสให้ ถ้าเราล็อกอินในช่วงเวลาแคมเปญนะ ตั้งแต่วันที่ 3 กันยาจนถึงวันที่ 26 กันยายน เราก็จะได้ตั๋วกาชาสุ่มตู้ limited 10 ใบ แต่จะได้ครั้งเดียวนะ แค่ล็อกอินในช่วงเวลาที่กำหนดเนี่ย เราจะได้ตั๋วมา 10 ใบ แต่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะเอาตั๋วที่ว่าไปสุ่มตู้กาชา limited นั่นก็คือตัวดีเซลผู้ล้างแค้น ก็ถ้าใครเล่นผู้ชายก็จะได้ตัวผู้ชายครับ ถ้าใครเล่นตัวผู้หญิงก็ได้ตัวผู้หญิง แล้วก็จะมีหุ่นเพนดูลัมด้วยนะครับ ก็คือผู้เล่นเนี่ยจะได้ชิปมาจาก Quest Turtle ก็แค่ผู้เล่นเนี่ย ถ้าเล่นจบเนื้อเรื่อง R2 บทที่ 11 เฟสที่ 15 เคลียร์เรียบร้อยแล้ว รับไปเลยชิปอัปเกรดร่างหุ่นเพนดูลัมที่ Quest Turtle ได้เลยนะครับ ก็ใครเล่นผ่านบทที่ 11 ก็คือโชคดีไป ก็จะได้ของนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะถาวรนะ เพราะว่า Quest Turtle อ่ะคือ Quest ถาวรนะครับ ส่วนตัวเอกเนี่ยเป็นควีน4ดาวนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว limited ที่เป็นประเด็นร้อน